พาลูกของตัวเองมามอบตัว แล้วก็ชดใช้ในสิ่งที่ตัวเอง ในสิ่งที่ลูกๆเนี่ยนะไปก่อเหตุกับบ้านคุณยาย
อืม
ลูกกบเอาไปตรง
เอาอีกไหม
พักจากเรื่องจากบ้านคุณยายก่อน
เอ่อตรงนั้นอ่ะโอเคลูก เอียง
เอาอีกไหม
มาที่เชียงรายดีกว่าเชียงรายเนี่ยมีงานหมอลำดังเลยแหละ
มาทางนี้ลูกเอียงเออพอละ เอียงเอียง อืมอืม
ครับ
ใครๆก็รู้จักนะคะระเบียบวาทศิลป์
เกะกะไหมล่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
พอไปปุ๊บ
อ๋อพริก
งานนี้ไม่ใช่ดังจริงอันนี้เราก็เป็นแฟนนะปรากฏว่า
แบบ
ร้อนไหมร้อนร้อน
คนที่เขาเป็น big fan หรือแฟนตัวยงก็คงอยากให้บรรดาพี่ๆระเบียบวาทศิลป์เห็นเรียกตัวตึงหน้าเวที
นะ
ปกติตัวตึงเราเต้นหน้าฮ้านก็จะแบบอารมณ์เต้นหน้าฮ้านหน้าเด่นๆ
อ่า
แต่อันเนี้ยไม่เรียกเต้นหน้าฮ้านแล้วคุณผู้ชมไปดูดิ
เฮ้ย
นี่หน้าฮ้านของแท้
โอ้
นี่ระเบียบวาทศิลป์ลานด้านหน้าห้างสรรพสินค้าที่บ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมค่ำคืนของ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมฝนเทกระหน่ำลงมาใช่ไหมเปิดการแสดงได้แค่ สิบ นาทีแล้วหยุดการแสดงไปแล้วมาอีกทีสามทุ่มฝนก็ยังตกหนักอยู่ดีแหละผู้เข้าชม สองพัน คน ช่วงจังหวะที่กำลังลำเต้ยกันอยู่อย่างเมามัน
ได้ครับหาใส่เลยก็ได้ครับครับ <laughs> ดูไอ้นี่อยู่มันทำอะไรอยู่
ผู้ชายคนนี้แกคงอยากลำเต้ยบ้าง
ตัวตึงเหรอ
แกก็ยกตัวเองขึ้นไปบนต้นไม้แล้วโยกกระหน่ำ summer sale อยู่นั่นแหละดูสิ
เออ <laughs> อยู่ๆมันขึ้นไป โยกได้ยังไง
ยกต้นไม้จะหักนี่กลัวเหมือนกันนะว่าต้นไม้จะหัก
โอเคไหมลูก
อืม
แล้วเพื่อนในเพื่อนที่ทีมงาน
ที่นี่เนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
โอเคนะครับเนาะอันนี้ครับ
อย่ากลัวอย่า
พา
นี่
กลัวไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ระเบียบวาทศิลป์ก็ติด
ไปร้านไหนลูกกบมันไม่ค่อย happy พามาที่นี่มันแจ๋วเลย
เวทีก่อน
อ๋อร้านนี้
อันเล็ก
<laughs>
เขาไม่กินเผ็ดอ่ะ
พอดีไม่ได้พักโอ้
พาไปกินเผ็ดอ่ะ
ผมกินได้แต่ผมกินไม่เยอะ
เห็นว่านะตัวตึงหน้าห้าง
ครับอืม อ๋อเอาคุณผู้ชมคือแต่ก็ต้องเตือนไว้นิดนึงนะ
จ้ะ
ถ้าตึงเปรี้ยขนาดนี้ระวังมันจะขาดเอา
อื
เขาบอกไอ้ข้างล่างถ้ามันคอมเมนต์นะเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ
ม ใช
ไม่กินแกง่จืดก่อน
พาไปดูเรื่องนี้ต่อที่สมุทรปราการเขาบอกว่าความรักเป็นเหตุสังเกตได้เมื่อ
ใส่น้ำปลาแล้วแบบ อร่อยขึ้นเยอะ
เรามีแฟนที่สวยน่ารักแม้ว่าจะอายุต่างกันเขาบอกบางคนบอกเป็นภรรยาที่แก่ก็ตาม ก็รักอ่ะ
ค่ะ
ปรากฏภรรยาไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานซึ่งเป็นผู้ชาย บุกไปหาเรื่องเขาเลยแต่ลืมไปว่าเขามากันสามถูกสวนกลับปั๊บ
เอ้า
อืมลืม
หน้าแหกเลยดูนะฮะนี่คือตอนที่
นี่ด้วย
หนังเอาพริก
กู้ภัยพยายามจะเข้าไปช่วยคุณเย็นฤดีคือผู้หญิงอายุสี่สิบ ข้อมือซ้ายหักส่วนผู้ชายที่เป็น
หมดแล้วครับ
สามีวัยหนุ่มเนี่ย
อืมกินดู
ชื่อวีรพลอายุยี่สิบห้า
signature ของเขาเขาบอก
วีรพลนี่จมูกแตกหน้าแหกเลยแล้วเพื่อนวีรพลที่ตามมาขอเป็นกำลัง
อืมอ๋อ
แต่จริงๆก็ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ไหนนะลองกินดู
เสริมช่วยสมทบหน่อย ชื่อจักรินก็เจ็บไปด้วยถูกเศษแก้วบาดแทงเข้าที่เท้าคุณผู้ชมฮะ วีรพลพูดเลยยกมือไหว้ต่อหน้ารถเลย
ร้อนมากร้อน
บอกผมว่าหึง
ร้อน
ร้อน
หึงเมียแก่นี่ขออภัยนะเขาพูดแบบนี้จริง
ลีลาดีมากเลย
เขาบอกเขาผมรักของผมว่าผมหึงเย็นฤดีเขาไปคุยกับผู้ชายที่ทำงานโรงงานเดียวกัน
ร้อนนะ คือกบบอกร้อน
ผมหมั่นไส้ผมหึงผมก็จะเข้าไปกระทืบเขา
อืม กินดู
ลืมดูไปว่าเขามากันสามคน
ที่ว่าโอเค
เลยชุลมุนผมตามเพื่อนมาเพื่อนผมเจ็บไปด้วยนะฮะอ้าวประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าคือตอนนี้ทั้งตัวเย็นฤดีกับตัวของวีรพลตอนนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่น เอามา ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาเขา
เท่าไหร่มันก็ไม่ใช่อุปสรรค
เขาเอา
นะคะ
คะน้าแล้วราดนี่พี่ว่ามันไม่มันมันไม่เข้ากัน
ก่อนครู่หนึ่งเนาะ
ติดตามข่าวในเพื่อสามนัดนะครับแล้วช่วงหน้าตามกันต่อ
คะน้าเหรอ
เออ
ทุกโต๊ะข่าวที่สองครับ
ตอนแรกพี่สั่งคะน้าหมูกรอบอยู่ เขาบอกเขาไม่มีหมูกรอบแต่เขามีตัวนี้
อืมไม่น่าเข้า
เออมันไม่เข้ากันนะ ต้องเดินตรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ
ก่อนท้อง
สวัสดีครับตอนนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ
ช้อนมันได้ นั่นอะไรอ่ะ
เพราะว่า
ผัดฉ่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรง
ปลากระพงกับปลาหมึก
อ๋อโบอ๋อ
ข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน
แต่น่าจะเผ็ดไหมวะไม่น่าเผ็ดเลย
ในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนซึ่งตรง
ร้านจีนจีน
ไม่ได้รับเผ็ดต้องร้อน
กับวันที่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ที่สองอิบนุอัลฮุเซน
ผัดชา
แห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนประจำบาน
signature ของลูกกบเนาะ
ในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน
ปลาบึกอร่อยนะ
ตลอดห้าทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดำเนินมาระหว่างประเทศไทยและราช
อร่อยกว่านะ
อะไร
อาณาจักรฮัชไมจอร์แดน
เปล่าบอก
นี่ไง
มี
มี
มีนี่ไง
รากฐานอันมั่นคง
พี่ไม่กินวะ
จากความปรารถนาดีและสัมพันธไมตรีที่เจริญงอกงาม หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยมิตรภาพอันดีดังกล่าว
อุ้ยแย่งของแม่มา
เราจะร่วมกันสร้างเสริมความร่วมมือที่ใกล้ชิดในด้านต่างๆต่อ
ไม่ไม่ได้หรอก สั่ง
แม่
ไป
ยำให้ได้ไหม
ทั้งในด้านเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรม
สั่งยำให้แม่ได้ไหม
มะ
เพื่อประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เดี๋ยวเอาเอง เล็ก เอาไปเถอะ
อืมอร่อยลูก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
อร่อยอร่อย
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
มะ
ได้ครับได้ได้
บรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสรรพคุณ
อันนี้น่าจะพี่กบน่าจะไม่เผ็ด
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะ
อันไหน
ผัดฉ่า
บุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตาม
เออมันแบบจีนจีน
แบบจีนจีนสไตล์จีน
ลำดับดังนี้ นายยุทธศักดิ์สุภสรประธานกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
แต่ใส่เครื่องเครื่องถึง
นำคณะผู้บริหารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและมูลนิธินิคมอุตสาหกรรมไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธสิริโรจนนิคมขนาดหน้าตักเก้านิ้วและขนาดหน้าตักหนึ่งเซนติเมตรสองมิลลิเมตร
โอเคไหมลูก อร่อย
และเหรียญพระพุทธรูปดังกล่าวชนิดต่างๆและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
อร่อยทุกอย่าง
อืม
เงินในนามการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและใน
กินปลาหมึกให้เขาไม่กิน
เนี่ยหมด
นามมูลนิธินิคมอุตสาหกรรมไทย
แล้วอันนั้นเครื่องเคียงอะไรอ่ะผัดฉ่าเหรอ
โดยเสด็จพระราชกุศลตาม
ก็
ครับ
พระราชอัธยาศัย
แล้วแต่จะกินอะไรเนี่ย
ไอ้นี่กินง่ายด้วย
เออป้ามันก็ชอบกินแบบง่ายๆปลาทอด
อะไร
นายอานันต์ปันยารชุนและคณะเฝ้าทูลละออง
ปลาหมึกปลาหมึกแม่ ปลาปลาปลา
หมู
พระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
ปลาหมูเหรอ อ๋อเหมือนปลาหมึกเลย
หมู
ในนามของกองทุนนายอานันต์ปัญญารชุนเพื่อหม่อมราชวงศ์สมศรี
อะไรนะ
รู้เปล่านี่ปลาหมึก
ปันยารชุนสมทบทุนโครงการจัดหาทุนเพื่ออาคารศูนย์บูรณาการ
นายปลาหมึก
อืม
รักษาโรคมะเร็ง
เขามันทอดแล้ว
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
แป้งมัน
ปลาหมึกคลุกแป้ง
และสมทบกองทุนพระราชทานส่วนพระองค์เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับนักเรียนทุนต่างประเทศมูลนิธิราชสุดา
เออไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะปลาหมึกคลุกแป้งคลุกแป้งทอดนี่ มามาแล้วมาแล้ว
อืม
อันนี้ signature
ทอด
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ
signature
ใส่พริกเหรอ
ผมธีรวัฒน์พุ่มทองสวัสดีครับ
อ่า ผัดปลาด้วย
ยำปลาหมึกทุกคน
สนับสนุนโดยยาดมสมุนไพรตรามังกรทองหอมเย็นชื่นใจจากกล้วยอโนสถ
อืมอร่อยอ่ะ
ไม่รู้ว่าลูกกบชอบกินหนวด
แว็กซี่คาวอชล้างและเคลือบเงาทันที
เมา เฉย
อืมรู้จักเขาจะหนวด
รองเท้านักเรียนเกอรี่แก่นรุ่นไดมอนด์
ๆมองมองเสา แต่ว่าไม่เผ็ด
ลูกไม่เอาไอ้นั่นนะลูก
นะ
ขึ้นเลยสามสิบลูกค่ะ
อะไรวะ อะไรวะตอนนั้นที่ลูกสั่งให้แม่กินอ่ะ ชาอะไรนะ
ปุ๋ยตรามงกุฎสูตรสิบแปดแปดแปดพืชผลล้นคลังครองใจมหาชน
ชา
ค่ะ
กลับมาติดตามทุกโต๊ะข่าวช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคดีใหญ่แล้ว
ไม่รู้ ที่เป็นขวดอ่ะ
อ๋อโอเอชิ
ก็อุกอาจมากในพื้นที่
อืม
อืมไม่เอา
บึงกาฬเขาบอกแบบนี้ว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันเนี่ยแหละกินเหล้าอยู่ด้วยกันปรากฏไม่รู้ขัดใจกันอีท่าไหนนายสตีฟค่ะเป็นเพื่อนอยู่ๆก็ลงมือสังหารและกะจะทำลายศพของเพื่อนจังหวะที่เอาเพื่อนไปเผานั่งยางขับรถไปเผาแล้วนะขับกลับมามีพิรุธ
มามาละ signature
ปลามาดูเอากล้องก่อน
ตำรวจเจอ ก็เลยจับได้คาหนังคาเขานี่คือสภาพตอนตำรวจไปเจอค่ะร่าง
แบบเจอทุกคน
พรุ่งนี้จะได้อย่างนี้เปล่า
ของเพื่อนที่ถูกเผานั่งยางไป
คุณผู้ชมฮะตรงจุด
ไม่หรอก
ได้ครับ
เกิดเหตุก็คือบริเวณบ้าน
แต่ก็ใกล้เคียงแล้ววะ
ริมอ่างเก็บน้ำอ่างกัดซะในอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬตอนนี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบหลุมลึกประมาณครึ่งเมตรเจอร่อง
ลูกกบ
ฮะ
รอยอย่างที่เห็นเลย
เอา เอาส่งให้ลูกกบก่อน
เป็นร่องรอยการจุดไฟ
อืม
เอาลูกอ่ะ
เผาแล้วก็เจอโครงกระดูกมนุษย์เผาเป็นตอตะโกเลยนะฮะคือเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องเอารถแบ็คโฮมาปรับเคลียร์พื้นที่เพื่อตรวจสอบแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของตัว
เราน้องสั่งก็จะได้ส่งไป
นายคริสตอฟเออร์คอร์ต ที่ถูกเพื่อนของตัว
อันนี้คืออะไรโป๊ยเซียนเหรอ
โปเซียโปเซีย
เองเนี่ย ฆ่าแล้วก็เผานั่งยางนี่คือจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นเลยนะครับ เขาบอกว่า เมื่อวานเนี่ยตัวของสตีฟเป็นเพื่อนของคริสตอฟเนี่ยนะ
ร้อนนะระวังนะ
ไปแจ้งความบอกว่าถูกคริสตอฟทำร้ายร่างกายตำรวจก็อ่ะรับแจ้งความไว้หลังจากนั้น นัดมาสอบปากคำวันนี้แต่สตีฟกลับบ้านแล้วไปทะเลาะกับคริสตอฟอีกครั้งหนึ่งก่อนจะบานปลายแล้วทางนายสตีฟใช้ปืนยิง
โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
คริสตอฟจนเสียชีวิต
เออ
ถ้าดูตาม
กิน
นี่อัน
ข้อมูล
กันยัง
นี้ผักอะไรอ่ะ
ที่ตำรวจสืบสวนสอบสวน
นะ
อันนี้ผักอะไรนะ
แล้วก็รวบรวมหลักฐาน
ไอ้นั่นไงครึ่งชัย
ขึ้นช่าย
ทั้งหมด
ไง
อ่ะ
ได้มาเขาบอกว่าจุดเริ่มต้น
ครึ่งชัย
มันมาอย่างนี้คือสตีฟกับคริสตอฟทะเลาะกันก่อนที่บริเวณหน้าบ้าน
ขึ้นช่าย
มันมันเหมือนกับ
หลังจากไปแจ้งความมาแล้วนะ
ผัดสุกี้แห้งเลย
กลับมาทะเลาะกันอีกรอบแล้วสตีฟก็ชักปืนขึ้นมา
เออ เขาใส่ไข่หรือเปล่าล่ะ
จ่อยิงคริสตอฟจนตาย
ใส่
ใส่
หลังจากนั้นพอเห็นว่าเพื่อนล้มลงและแน่นิ่งไปแล้ว
แต่เพียงแต่ไม่มีน้ำสุกี้ราดเท่านั้นเอง
สตีฟลากคริสตอฟนะฮะ
หอม ใช่
ลากไปใส่หลุม
เอาข้าวอีกว่าป้า
ก่อนที่จะจุดไฟ
อ่ะ
ว่าเอาเหลือ
เผาคริสตอฟแล้วก็เดินหลบหนีไป
เดี๋ยวถ้าไม่พอสั่งเป็นถ้วยมา
อย่างที่เก๋บอกเลย
เอาเอาอันนี้ก็ signature ของที่นี่เหมือนกัน
คือพยายามจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีแต่เจ้าหน้าที่เจอตัวก่อนแล้วก็จับกุมตัวเอาไว้ได้
อะไร
คือร้อยตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ยเขาเห็นพิรุธ
signature ทางร้าน เห็นหรือยัง
อะไรลูก
ของนายสตีฟ
อะไรอ่ะ
ช่วงจังหวะกำลังตั้งด่านสกัดยาเสพติดก็เลยเรียกมา
ไอ้ผัดเหมือนเยาวราชไง หมู
น้ำมันหอยเหรอลูก
เบอร์หมูหมูผัดน้ำมันหอย
แล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์ของคริสตอฟเนี่ยมันถูกจอดทิ้งเอาไว้
ลูกยุถึงไหมลูก
คือตอนคนตายเนี่ยนะฮะมอเตอร์ไซค์ถูกจอดทิ้งไว้แบบ
อ่ะถึงครับถึง
ลุยลูกลุย
มีพิรุธเลยค่อยๆ
ถึงถึง
กินป๊าป๊ากิน
แกะทีละปมทีละปมก่อนที่จะเจอร่างแล้วก็หลักฐานของคริสตอฟคนตาย
เอาอันไหนเหรอ ยำ
กลายเป็นโครงกระดูกเหลือแต่เถ้าถ่านอยู่ในหลุมแบบนี้อยากให้ลองฟังมุมเจ้าหน้าที่กู้ภัยดูครับวินาทีที่เข้าไปตรวจสอบหลุมซึ่งเขาบอกว่าไม่คิดเลยโอ้โหฝรั่งมาอยู่เมือง
โอ้โหมีแต่หมึก
เนี่ยเขาทำเหมือนเยาวราชเลยเนาะ
ไทยแล้วฆ่ากันเองได้โหดเหี้ยมขนาดนี้
พอดีทางร้อยเวร ของตำรวจภูธรเซกาประสานไปทาง
อืมนั่นไปนั่นไป
รถดับเพลิงเทศบาลศรีพนาครับเข้ามาช่วยดับไฟเมื่อเช้านี้
ก็แสดงว่าณตอนนั้นมันก็ยังมีความร้อนอยู่
ยังมีความร้อนอยู่ครับผมสร้างไว้เพื่อว่าที่แรกเห็นเขาว่าจะทำเป็นบาร์ของเหล่าฝรั่งครับก็น่าจะมีส่วนครับ ที่ เป็นสายน้ำ
สรุปป้า
เป็นคลองน้ำของ
ป้าอะไรวะ
เหล่าป่าช้าแล้วก็เป็นของ
ได้ไหมตกลง
เออ
ฝรั่ง
ได้เปล่า
เราไม่ดูเลยเนี่ยมันไม่มีผัก
ครับ
ก็ลูกบอกแล้วว่าไม่ได้ไง
แล้วกู้ภัยบอกว่าแบบนี้เก๋คุณผู้ชม
ได้ได้
เพราะ
หลุมเนี่ยนะ
พินัยกรรมที่แบบอย่างนี้อะ
หลุมที่เป็นจุดเผาเนี่ยอ่ะเปิดคู่กันไปกับข้อมูลตัวนี้
ได้มันได้อยู่แต่ทำไมจะไม่ถึงร้อยล้าน
ลักษณะเนี่ยมันลึกประมาณห้าสิบเซน คือ ลึกเนี่ยไม่มากก็ประมาณครึ่งเมตรแต่สงสัยว่า
พินัยกรรมใช้ลายใช้ลายเขียนเอา
ตัวของสตีฟ คนฆาตกรเนี่ย คือมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนหรือเปล่า
ใช้อะไรนะ
เหมือนกับเขาจะทำพินัยกรรมเหมือนกับที่ที่ทำให้แม่
เพราะ คือถ้ายิงปั๊บแล้วลากลงหลุมเลยเนี่ยแปลว่ามันต้องขุดหลุมเตรียมเอาไว้ก่อนใช่ไหม
แม่ทำให้พี่ แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นเขาเขาไปพิมพ์ในไลน์
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็ขยาย
อ๋อพิมพ์นะ
เออ
ผลเพิ่มเติมนะฮะไอ้ปมที่ว่าทะเลาะกันก่อนแล้วก็ไปแจ้งความเนี่ยก่อนจะกลับมาฆ่ากันตายเนี่ยปมเนี่ยคือเรื่องอะไรกันแน่อืม
อีเมล เขาใช้อีเมล
ต่ออีกสักเรื่องหนึ่งละกันที่ชลบุรีอันนี้เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆทำงานอยู่ด้วยกัน
อืม อ่ะ
อยู่ๆก็ชักมีดแทงเพื่อนร่วมงานซะอย่างนั้น
รู้จะเอาข้าว
ดูนะฮะคุณผู้ชมครับวินาทีที่กู้ภัยไปถึงเนี่ย
เอ่อ หมูผัดน้ำมันหอย
ปั๊มหัวใจ
เอาข้าวอีกไหม
ผู้ชายคนที่ถูกแทงเนี่ยคือเขาบอกว่า
ฮะ
เรา
แทบจะไม่มีชีพจรแล้วนะ
ไม่ ถ้าเอาข้าว
พี่น่า
พยายามจะ
ถ้วยหนึ่ง
จะไม่
ยื้อ
มาแบ่ง
อิ่ม
แล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่บริเวณด้านข้างของห้างซึ่งมันเป็นโซนสำหรับขนถ่ายสินค้าที่เห็นในภาพนี่คือตัวของนาย
กัน มันบอกข้าวถ้วยหนึ่งแบ่งกัน
แต่ว่าหมูนุ่มมาก
มานิตล็อกซัง บาดเจ็บนะฮะแล้วก็ชีพจรอ่อนมากจนกระทั่งกู้ชีวิตขึ้นมาได้แล้วสักพักหนึ่งทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจบอกว่าตัวของนายมานิตเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกซ้ายแล้วก็ที่หน้าท้อง คือตัวของคนก่อเหตุเองตำรวจสอบปากคำและถามคนแถวนั้นเขาบอกไม่มีใครวิ่งหลบหนีเลยเชื่อว่าคนก่อเหตุที่เป็นมือมีดน่าจะซ่อนอยู่ในห้องรับส่งสินค้าด้านหลังซุปเปอร์มาร์เก็ตตำรวจก็ตามรอยตามรอยที่ว่าคือรอยเลือดนะเก๋คุณผู้ชมฮะ
ลูก ส่งให้พี่ยุทธได้ลูก
เลือดมันหยดเป็นทางเลยจากจุดที่มานิตนอนตายเนี่ยดูนะฮะ เป็นทางเข้าไปในห้องเก็บรับส่งสินค้าด้านหลังดูพอเข้าไปปั๊บก็ไปเจอตัวนายภวัตเที่ยงธรรม สภาพนี่คือใบหน้าบวมปูดเลยแล้วมีแผลเต็มตัวเลยนี่ฮะดูตามรอยเลือดจริงๆคุมตัวนายภวัตออกมา แล้วภวัตเนี่ยเขาอ้างแบบนี้ระหว่างที่ถูกคุมตัวขึ้นรถกระบะตำรวจนะ บอกว่าผมมาทำงานอยู่แล้วมานี่มันมาหาเรื่องผมก่อนมาหาเรื่องมาชกต่อยผมผมก็ถามมันไป
ทุกคน โอเคนะลูก
มึงจะมาทำร้ายกูมาหาเรื่องกูทำไม
มื้อเย็นที่ร้านอาหาร
คุณผู้ชมฮะแต่ตัวของนายนิดไม่หยุดนี่ตามคำกล่าวอ้างของภวัตนะ
ร้านคุณแมนอร่อย สุราษฎร์ธานีคืออร่อยที่สุดแล้ว
อย่าลืมว่าคนตายพูดไม่ได้
โอ้ไม่